โจโจ้โบเล่
นี่ไงพี่เนี่ยพี่มุ้ยหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวกับ
หมดเวลาครับ
มึงอย่ากวนดิ
มันเขาไม่มีกติกาว่าห้ามกวน
ซูเปอร์ฮีโร่ที่มีจมูก3ตัวครับ ซูเปอร์ฮีโร่มีจมูกทุกตัวครับ
มีจมูกหมดเลย
ที่มีจมูก3ตัวไม่ใช่3จมูก
ข้อ1ชื่อสนามฟุตบอลในไทย3สนามครับ
ทูสเตเดียมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มั่วแล้ว
รูปเกมผมว่าน่าจะสูสีกันนะครับพอดีน่าจะสนุกกันอยู่ ผมว่าน่าจะออกได้3หน้าเลยครับแพ้ชนะเสมอน่าจะออกได้หมดเลยครับ
ต่างคนก็ต่างอยากไป ACL นะครับ ผมว่าน่าจะเฉือน
คิดว่าน่าจบแบงคอกชนะ 3-2 ครับ
เมืองทอง 2-0 ครับ
โอ้โหเกินไปเกินไป
ก็อยู่ในช่วง True BUFC TV ช่วง True Fast True Bangkok ก็กติกาก็คือเดี๋ยวจะให้เลือกคำถามกันมาครับ ข้อ1ถึง10เลือกกันมาคนละข้อ พอได้ข้อนั้นก็เดี๋ยวจะให้คำถามไปแล้วก็ตอบกลับมาให้ได้ภายใน9วินาทีครับ ก็ใครตอบถูกหมดก็ได้1คะแนน
ใครเป็นคนแพ้ต้องทำไงดีครับ
เสียกาแฟครับ
กาแฟครับปกติกินกาแฟอะไรกันครับ
อ๋อผม กิน True Coffee แล้วครับ
เหมือนกันครับเหมือนกัน
True Coffee เหรอครับ
ใช่ครับ
เริ่มเกมเลยนะครับงั้นจะเป็นฟิลเริ่มก่อนนะครับฟิลเลือกข้อ1ถึง10ครับเอาอะไรดีครับ
ข้อ4ครับ
ข้อ4นะครับอันนี้ต้องตอบให้ได้ภายใน9วินาทีนะครับ โอเค พูดชื่อจังหวัดที่ลงท้ายด้วยบุรีครับ
สุพรรณบุรีกาญจนบุรี เพชรบุรี
โอเคครบแล้ว ได้ครับ
วิเชียรบุรี
ถือว่าได้ครับเป็น1คะแนนครับฟิลไป1คะแนนแล้ว
ครบเลยเหรอเนี่ย
คะแนน
ตอบก็ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่ได้คะแนนไงแต่ตอบได้ก็คือได้1คะแนน
โอเค ต่อไปครับยุครับเอาข้อไหน
ข้อ3มากัน
ข้อ3กองหน้าที่เคยเล่นให้กับ True Bangkok United 4คนครับ
เริ่ม
โจโจ้ โบเล่
นี่ไงพี่เนี่ยพี่มุ้ยหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวกับโจโจ้โบเล่
พี่มุ้ย
หมดเวลาครับ
โอ้
ไม่ได้คะแนนนะครับข้อนี้
พี่หมุยหรือเปล่า
ฟิวนำ 1-0
มึงอย่ากวนดิ
อ๋อมันเขาไม่มีกติกาว่าห้ามกวน
กวนได้ครับกวนได้
กวนได้ไง
กูใช้สมาธิอยู่
โอเคต่อไปฟิลครับเลือกข้อไหนครับ
ข้อ7ครับ
ข้อ7ผู้เล่นต่างชาติที่เคยเล่นให้กับ True Bangkok United 5 คนครับ
มาเชน่าลูกครึ่งนับด้วยครับ
ทิตองโด
ไม่นับครับ
ไม่นับ
ที่ไม่อยู่ในทีมแล้ว
โจโจ้โบเล่
ทิตอง
คูลดี้
แล้วก็
หมดเวลาครับ
หมดเวลา
ที่
เอโท
ไม่ทัน
5 คนพอดีไง
ไม่ขึ้นเลย
อะไรอะไรไม่
ไม่ขึ้นเลย
พูดมั่ว
ไม่ทันไม่ทัน
โอเคครับข้อนี้ไม่ได้ครับ
นั่นเป็นกาฟิลหรือเปล่า
ฟิลยังนำอยู่ 1-0 ครับ
อยู่
อายุ
ต่อไปยุเอาข้อไหนครับ
ข้อ 1ครับ
ข้อ1ชื่อสนามฟุตบอลในไทย3สนามครับ
เริ่ม
ทูสเตเดียมครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ไม่ใช่
บุรีรัมย์สเตเดียม
ไม่ใช่มั่วแล้วอยู่
หมดเวลาครับ
มึงอย่า
มั่วเลย
บุรีรัมย์เลยวะบุรีรัมย์สเตเดียม
ช้างอารีนา
ไม่ใช่มีช้างอารีนา
เฮีย
เราได้ไปกับเขาปะเนี่ย ไม่ไป
บ้านเกิดนะแท้
ตอบ4 ครั้งผิดหมดเลยบุรีรัมย์
อะไรวะเนี่ย โอเคเอาไปฟิล
อ่ะฟิว
ข้อ6
ข้อ6ซูเปอร์ฮีโร่ที่มีจมูก3ตัวครับ
ก็ไหนวะเนี่ย
ขอฟังว่า
เริ่ม
กิ้งก่า
ซูเปอร์ฮีโร่ที่มีจมูกสามผมไม่รู้จริงๆหรอก
ไอ้นั่นอะ ไอ้นั่นอะ
หมดเวลาครับ
ซูเปอ
จากไหน
แบทแมนซูเปอร์แมนสไปเดอร์แมนนะพี่มีจมูกหมดเลย
ร์ฮีโร่ก็มีจมูกทุกตัวครับ
มีที่มีจมูก3ตัวไม่ใช่3จมูก
จมูก
ผมได้ยินว่าที่มีจมูก3รู
ข้อ2ก็ได้
ข้อ2นะครับประเทศที่อยู่ในทวีปอเมริกาใต้3ประเทศครับ
ไม่
เริ่ม
คุณก็ไป
บราซิล
คุณก็ไปบ่อยอยู่บอลแถบนั้นนะ
ไม่ใช่ อาเจน
หมดเวลาครับ
โอเคยังไม่ได้คะแนนมัน3 ทีมผมนำอยู่
เม็กซิโก คอสตาริกา
เขาก็ไปบ่อยอยู่บอลแถวนั้น
เพิ่งไปมาเลย
เตะเช้าด้วยดิ
ไม่ใช่
เอาฟิวมา
อ่ะฟิล
ข้อ5
ข้อ5ขอเพลงเศร้า3เพลงครับ
เริ่ม
คำปลอบโยนของคิวฝากแล้วก็
เขาให้ร้อง
ขอบคุณที่รักกันครับเอาให้ร้องหรือว่า
ไปเศร้าเร็วหมดเวลาแล้วเร็ว
อ่ะขอร้องด้วยขอร้องด้วย
เขาให้ทอดนึง
ไม่เอา
เขาให้ทอด
จะร้องไห้แล้วเนี่ย
โอเค
ลองได้
โอเคถือว่าได้ครับเป็นฟิลนำไป 2-0 แล้วครับ
นำ 2-0 แล้วเนี่ย พี่แกล้งหรือว่าพี่ไม่รู้จริงๆเนี่ย
ไม่รู้
อ่ะต่อไปยูครับ
อายุ
ข้อ10
ชื่อโค้ชที่กำลังคุมทีมในไทยลีกอยู่5คนครับ
ใครวะ
คุณไม่เคยร่วมงานกับเขาเนี่ย
โค้ด
โอ้หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาครับ
ไม่ทันเร็วเกิน
ต้องต่างชาติเหรอ
ไม่ต้อง
ก็คนในไทยลีกไม่รู้จักคุณไม่รู้จักใครเลยเหรอ
เตี้ยไง
ความจริงตอนนี้คะแนนก็ขาดแล้วแต่ว่า
ชนะ
แต่ไม่เป็นไรให้เอาให้เล่นให้หมดเลยแล้วกัน อ่ะ
เหลือข้อ8กับข้อ9
ต่อไปฟิล ข้อ8หรือข้อ9
ข้อ9ครับ
ข้อ9รุ่นรองเท้าสตั๊ดที่คุณเคยสวมใส่3คู่ครับ
เริ่ม
Nike Magista Nike Mercurial แล้วก็ Adidas X Speed
ครับ
ผมก็จำรุ่นได้แค่นี้แหละ
ใช่เลยหอยฟิวอะ
มึงเลือกเอง
ชื่อโค้ชเขาก็รู้กันหมดเนี่ยพี่เขานั่งกันอยู่เนี่ยพี่ไม่รู้ได้ไง
รู้แต่มันแบบมันช้าไง
มันลน
มันลน
เอาเบอร์8ไป
ดูข้อนี้ว่าจะตีไข่แตกได้ไหม
3-0แล้วเนี่ย
ยังตอบไม่ได้สักข้อ
จับช้าๆเลยเวลา
ได้
อันนี้น่าจะง่ายนะ ครับเริ่มทีมที่สวมเสื้อเหย้าสีแดงในไทยลีกครับ
ทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับ
3ทีม
อีก2ทีม เร็ว
สีแดงสีแดงเทโล
อะไร ใกล้ๆกันนะ
นี่หรือเปล่า
หมดเวลา
ช่วยเนี่ย
ขอนแก่น
โอ้ยเมืองทองใกล้ๆกัน
เอามันพอดี
ยากเลยหัวมึงไม่ไป
เขา9วิไม่ใช่10วิ
เขาจับก่อน
จับช้าเลย
โอ้โหเขาช่วยแล้วเนี่ย
ไม่ได้ช่วยเลย
ทีมงานเขาช่วยพี่ก็ ผมก็ชนะโอเค เป็นผมนะครับที่ชนะไป3-0ในช่วง Too Fast True Bangkok ครับผม เขาเสียกาแฟผมอีกแล้วเนี่ย เสียหลายแก้วแล้วเนี่ยครั้งหน้าจะพบกับใครเดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับ
ถูกต้องครับ
ได้ผมครับ
ครับ
ครับ
วันนี้มาเชียร์ทีมอะไรกันครับ
แบงคอกครับแบงคอก2เมืองทอง1ครับ
อันนี้เมืองทองครับ
มาจากที่ไหน
มาจากพระประแดงครับ
แต่ละคนไม่ชอบนักเตะคนไหนเป็นพิเศษ
ผมชอบรีซอร์ครับถ้าในชุดปัจจุบันก็แฮบิตี้ครับ
ผมก็ชอบรีซอร์ถ้าปัจจุบันก็ทิกตองโด
ชอบพี่ตองครับเมื่อก่อนแต่ว่าตอนนี้ชอบวิลเลียนป๊อปครับ
แล้วคิดว่าลูกเกมวันนี้จะออกมาเป็นยังไงครับ
สนุกครับสนุกสูสีแน่นอนครับแต่ว่าจะเป็น BU ที่เก็บ3แต้มว่าจะขึ้นที่3
เมืองทอง3แต้มไม่นอนครับ
โอ้
สกอร์กันหน่อยครับ
คิดว่าน่าจบ3แบงคอกชนะ 3-2 ครับ
เมืองทอง 2-0 ครับ
โอ้โห
เอเวอร์ตันยิงเข้าตัวเอง2ลูก
เกินไปเกินไป
2-1ก็พอแล้วครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเชียร์ทีมอะไรกันครับ
คงเป็นอะไรไม่ได้นอกจากเมืองทอง <laughs> คงไม่ใช่แบงคอก
มีนักเตะคนไหนที่ชอบเป็นพิเศษ
ดักโน
มาริโอครับธีรศิลป์
ชุดนี้มีที่ชอบไหมครับสไตล์การเล่น
รุ่นนี้เขาเป็นคล้ายๆกับดุดันขึ้นมานะครับเป็นเด็กใหม่ก็จริงแต่ว่าลีลาเร้าใจแล้วก็เป็นเกมบุกมาริโอเขาทำก็เป็นเกมบุกที่น่าเร้าใจที่น่าดูขึ้นมาอีกทีหนึง
คิดว่าเกมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คงสนุกนะครับ คงต่อสู้กับทางแบงคอกได้ทางสนุกแต่ว่า 2-0 น่าจะชนะได้
ครับผม
นะครับ ขอบคุณมากครับผมครับ
วันนี้มาเชียร์แบงคอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มาจากไหนนะครับ
รังสิตค่ะ
แล้วเชียร์แบงคอกนี่ชอบใครเป็นพิเศษนะครับนักเตะ
ชอบสุพรรณทองส่งค่ะ
ชอบพี่นิวค่ะ
คิดว่าเกมวันนี้สกอร์จะออกมาเท่าไหร่ครับ
2-0 แล้วกันค่ะ
1-0 ก็พอกันค่ะ 2-0 ก็ได้ค่ะ
ใครยิงบ้างครับ
คิดว่าเฮเบอร์ตี้ค่ะ แล้วก็พี่นิวแล้วกันค่ะทิติพันธ์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชอบครับชอบนักเตะครับ พิเศษคือวิลเลียมป๊อปครับ
ชอบชนาทิพย์ครับชุดปัจจุบันชอบวีระเทพครับ
น้องแล้วครับชอบใครครับ
พี่ตังสารัตอยู่เย็น
พี่ตังสารัตอ๋อพี่ตังย้ายไปพีจีแล้วลูกครับแต่ยังชอบอยู่ใช่ไหมครับอ๋อยังชอบอยู่ครับ ลูกเกมผมว่าน่าจะสูสีกันนะครับพอดีน่าจะสนุกกันอยู่ผมว่าน่าจะออกได้3หน้าเลยครับแพ้ชนะเสมอน่าจะออกได้หมดเลยครับ
สกอร์ตั้งเท่าไหร่ดีครับ
สกอร์ครับเมืองทองชนะครับ 1-0 ใครยิงเหรอครับไอดีเอครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมมาจากสาทรครับกรุงเทพนะครับ
ทำไมเชียร์แบงคอกครับ
รู้สึกชอบสไตล์การเล่นครับบอลเกมรุก
แล้วมีชอบนักเตะคนไหนเป็นพิเศษบ้างครับ
แต่ก่อนชอบสรวัตรเดชมิตรแต่ว่าตอนนี้ย้ายไปแล้วตอนนี้ก็ชอบปกเกล้าอนันต์ครับ
วันนี้ลูกเกมนี้จะออกมาเป็นยังไงครับ
ผมว่าน่าจะแลกกันสนุกนะครับเพราะว่า2ทีมนี้เจอกันก็ยิงกันเยอะตลอดแต่ว่าผมว่าแบงคอกน่าจะเฉือนได้ครับ
ทายสกอร์นะครับ
ผมว่าน่าจะสัก 3-1 ครับแบงคอกชนะครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เชียร์เมืองทองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเชียร์เมืองทองครับ
อ๋อผมเป็นแฟนเมืองทองมาตั้งแต่แรกเลยครับ
ชอบนักเตะคนไหนบ้าง
ชอบนักเตะคนไหนเหรอฮะตอนนี้ที่ชอบเนี่ยย้ายไปหมดแล้วพวกธีรศิลป์พวกธีรทรพวกชนาทิพย์อะไรอย่างเงี้ยฮะ ยุคนั้นนะฮะ ก็พยายามเชียร์เด็กใหม่ๆอยู่ครับ
คิดว่าวันนี้ลูกเกมจะออกมาเป็นยังไง
หวังว่าจะไม่แพ้นะครับเจอแบงคอกก็ค่อนข้างหนักคิดว่าอย่างน้อยก็น่าจะเสมอครับ
สกอร์สักเท่าไหร่ดีครับ
ให้ 0-0 สูสีอะสูสี
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับ มาจากพระประแดงครับ
มีนักเตะคนไหนที่ชื่นชอบเป็นพิเศษ
อ๋อเฮเบอร์ตี้ครับ
คิดว่าลูกเกมวันนี้จะออกมาเป็นยังไงครับ
ต่างคนก็ต่างอยากไป ACL นะครับ ผมว่าน่าจะเฉือน สัก 1-0 ครับ
ใครยิงดีครับ
ถ้าให้2คนน่าจะเฮเบอร์ตี้หรือวันเดอร์หลุย ครับผม
เป็นแบงคอกนะครับ
ครับผม
1-0
ครับผม 1-0
ขอบคุณมาก
ครับ
สวัสดีครับวันนี้เชียร์ทีมอะไรกันครับ
เมืองทองครับ
ทำไมถึงเชียร์เมืองทองครับ
ชอบแบบสไตล์ของมาริโอครับเกมบุกของเมืองทองต่อบอลอย่างเงี้ยครับ
แล้วมีชอบนักเตะคนไหนเป็นพิเศษบ้างครับ
ชอบวีระเทพครับ
คิดว่าวันนี้ลูกเกมจะออกมาเป็นยังไงครับ
น่าจะยิงกันเยอะนะครับเกมบุกของทั้งสองทีมครับ
สกอร์สักเท่าไหร่ดี
3-2 ค่ะเมืองทอง3
ขอบคุณมากครับมาจากที่ไหน
เป็นคนปทุมเนี่ยแหละครับ อยู่แถวลาดหลุมแก้วครับผม
วันนี้มาเชียร์แบงคอกมีนักเตะคนไหนที่ชื่นชอบเป็นพิเศษครับ
ที่จริงผมเชียร์ทั้งทีมนะครับ ไม่ได้เล็งคนไหนเป็นพิเศษครับ แต่ได้สไตล์การเล่นก็วันเดอร์หลุยแหละครับ
คิดว่าเกมวันนี้จะออกมาเป็นยังไงบ้าง
ก็น่าจะชนะอยู่แล้วครับ <laughs> เพื่อที่จะครองที่3ครับเอาไว้ให้ได้ครับผม
รอสักเท่าไหร่ดีครับ
เอาสัก 2-1 แล้วกันครับผม <laughs> เกรงใจเจ้าบ้าน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเชียร์ทีมอะไรครับ
วันนี้มาเชียร์เมืองทองครับ
เชียร์เมืองทอง
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกเชียร์เมืองทอง
เพราะว่า ตอนแรกผมเป็นคนที่ชอบลิเวอร์พูลแล้วช่วงที่ล็อบบี้ฟาวเลอร์ย้ายมาเล่นให้เมืองทองครับผมก็สนใจดูบอลไทยช่วงนั้นก่อนหน้านี้ผมไม่ดูบอลไทยครับ
ก็เลยชื่นชอบมาตั้งแต่ตอนนี้
ใช่ครับแล้วก็ชอบพี่มุ้ยด้วยพอดีผมเป็นคนสุรินทร์ไงพี่มุ้ยเขาเป็นลูกหลานคนสุรินทร์อะไรเงี้ยแต่ก่อนเวลาเมืองทองไปเยือนสุรินทร์เขาจะไปเก็บตัวกันที่สุรินทร์ก่อนที่กิเลนวอลเล่จะเสร็จใช่ไหมครับก็เลย ชอบเมืองทองมาตั้งแต่ตอนนั้นครับ
น้องๆชุดนี้มีนักเตะที่ชอบไหมครับ
ก็ชอบธีรพลเบอร์6ครับแล้วก็พิชาในใจก็เชียร์ปรเมศให้ ขึ้นมาแทนเป็นเจ้าชายกิเลนได้แทนธีรศิลป์นะครับ
แล้วคิดว่าเกมวันนี้จะเป็นยังไง
เกมวันนี้ฟอร์มก็ขึ้นขึ้นลงลงผมก็คิดว่าน่าจะยิงกันไม่เยอะครับสักประมาณ1ประตูต่อ1ก็พอครับ แต่ใจอยากให้เมืองทองชนะเพื่อลุ้นพื้นที่ไปแชมเปี้ยนลีกครับ ครับผม
ใครยิงบ้างเนี่ยครับ
วันนี้ก็เปิดหัวมาน่าจะเป็นอานิเยยิงครับอาจจะเป็น เซนเตอร์ขึ้นมาโขกก็เป็นโรชาครับ แบงคอกวันนี้ไม่ยิงดีกว่านะครับ <laughs> ครับผม
เป็นเมืองทองชนะ
ครับเป็นเมืองทองชนะ 2-0 ครับ <laughs> ตอนแรกพูดว่า1ครับ
โอเคครับผม
ครับ
So about today's game.
Oh, well, I thought it was quite a even game first half until they scored the goal before half time.
ผมคิดว่าเป็นเกมที่สูสีนะครับในครึ่งแรกก่อนที่จะเสียประตู
Yep, and we could have been a little bit unlucky with the two deflected goals.
แล้วก็โชคไม่ดีนะครับที่เสียประตูลูกแฉลบ2ลูก
I think the big difference tonight was that they took their chances.
ก็ข้อแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดก็คือเมืองทองสามารถคว้าโอกาสได้เมื่อเขามีโอกาสครับ
And we didn't.
แล้วเราก็ไม่สามารถทำได้
ครับตอนนี้กดดันไหมครับเพราะว่าตอนนี้ทั้งอยู่อันดับ3ก็จริงครับแต่ว่าเมืองทองตอนนี้เหลือมา1แต้มแล้วกับพื้นที่ NPL ครับ
Are we under pressure for the third spot? Because Muangthong is close.
No. No, we have two games. We win those two games and we're fine.
นะครับก็ยังมี2เกมที่เหลือแล้วก็เดี๋ยวจะเอาชัยชนะมาให้ได้ครับ
I wanted to ask about Falkesgaard situation, the goalkeeper. He hasn't started yet under you, so why do you prefer to go with Kawaru, and what's been the change?
Well, just before I came here, he was injured for quite a while, and I think when I came here 5-6 weeks ago, he only just started training. So, yeah, he's ready now.
ก็สำหรับไมเคิลก็ที่ไม่เล่นเพราะว่าตั้งแต่โค้ชมาไมเคิลเพิ่งจะเริ่มกลับมาซ้อมได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไมเคิลก็พร้อมแล้ว
โอเคนะครับโอเคครับ
ครับ
Thank you.